ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์สุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ วันนี้ก็ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด แล้วแป๊บเดียวครับ ขึ้นเดือน สอง แล้ว ปี ปี หกแปด นะครับ ตอนนี้ สิบโมงกับ ห้าสิบหก นาทีนะครับ นอกจากวันนี้จะมีฟุตบอลลงทำการแข่งขัน เต็มสตรีมแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันลุ้นของพวกเราชาวไทย <laughs> วัน วัน วันหวยออกนะครับ เออ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ นะ เดี๋ยวบ่ายๆก็มีเสียงเฮฮาปาจิงโกะกันเนาะ อ่า ส่วนผลเมื่อคืนนี้นะครับ ผลเมื่อคืนนี้ก็ เราไปสรุปกันเลยนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนก็สามารถเฉือนชนะไมล์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ ปาม่าแพ้เฉยเลยนะครับ แพ้ต่อเลเช่ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ในขณะที่ลาลิก้าสเปนนะครับ ลาโยบาเยกาโนก็สามารถบุกไปเอาเลกเอาชนะเลกาเนสได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยเลกาเนสเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนครับ คงต้านไม่อยู่นะ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ล่องนะครับ ที่ดูแล้วเหมือนจะบุกไปเอาชนะได้ยากครับ สุดท้ายแล้วสบายครับ บุกไปเอาชนะมงเปริเย ซึ่งฟอร์มกำลังดีวันดีคืน แต่ว่ามาเจอ อยู่ๆก็ หักมุกซะอย่างนั้นนะครับ แพ้ต่อล่องไป ศูนย์สอง นะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ กุหลาบเพลิงแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับ ก็สลัด ฟอร์มอันน่าหดหู่ไปได้นะครับ สามารถเฉือนชนะเปสตันนอตเอ็นไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในฮอลแลนด์พรีเมียร์เอเรดิวิซีนะครับ เอ็น เอ ซี เบด้าก็ทำได้แค่เสมอกับเฮราเคิลอัลเมโลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกฟามาริเคาครับ บุกไปเอาชนะเบาวิสตาสอง ประตูต่อศูนย์ ตุรกีซุปเปอร์ลีก อียุปสปอร์นะครับ ก็เฉือนชนะชีวาสปอร์ไป หนึ่งศูนย์ คอนยาสปอร์นะครับ ก็เอาชนะโบรดุมสปอร์ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เบลเยียมโปรลีกนะครับลิเว่นนะครับ ก็เฉือนชนะเมชเลนไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีกเฮอร์แมนสตัดก็เสมอกับ ยู ที เอ อารัดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ในขณะที่ดินาโมบูคาเรสนะครับ ก็บุกไปเอาชนะยูนิเลีย สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โครเอเชียดิวิชั่นหนึ่งนะครับ อิสตรานะครับก็เสมอกับกอริก้าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับคาโตวิเซ่นะครับก็เฉือนชนะสตอร์เมเลสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในขณะที่จ่าฝูงนะครับเลชพอนัสนะครับก็สามารถไล่ถล่ม วิเชฟลอร์ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือนะครับอันเฟตันทาวบุกไปถล่ม ฟาสเล่เซลติกไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ในลีกาสองเยอรมันนะครับ เนินแบกครับก็สามารถเฉือนชนะดามสตัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในขณะที่เอเวอร์เบิร์กครับทำได้แค่เสมอกับคาสลูไปสองประตูต่อสองนะครับ ซีรีส์บีอิตาลีครับแม้จะราคาแปลกครับแต่ก็โดนเหมือนเดิมนะครับปาเลโมครับอันดับแปดทำท่าไปต่อรองจ่าฝูงอย่างปิซ่าครับสุดท้ายแล้ว กลายเป็นรองจ่าฝูงปิซ่านะครับบุกมาสอนมวยได้ สองหนึ่ง นะครับ เซกุนด้าสองสเปนนะครับ เอลเดนเซ่ครับก็ราคาแปลกอีกครับแต่แปลกแล้วไปไม่ถึงดวงดาวครับเอลเดนเซ่แพ้ให้กับกรานาดาไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับ ก็คู่ที่ให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกก็คู่แรกนี่แหละครับให้ลองบาสเตียนะครับ ที่หน้าปอปาเจ็ดเจ็ดกับหน้าเสมอได้เต็มนะครับ บาสเตียเนี่ยถึงแม้จะโดนใบแดง เหลือหลายนาทีนะกว่าจะหมดเวลาแล้วก็นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายแล้วก็ ต้านเม็ดไม่ไหวครับมาโดนจุดโทษนะครับจุดโทษตีเสมอในนาที เก้าสิบ บวกบวกครับจบเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ปัว เอฟ ซี เสมอกับลาวาวหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดันเคอร์นี่ล็อกถล่มเลยครับพ่ายต่อมาติเกสไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ อาเมียงเฉือนชนะอานซี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกลอนอบเอาชนะโรเดสอเวลอนไป สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ราคาแปลกเมื่อคืนนี้แปลกไม่มาหลายคู่เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยเกริกมองฟุตนะครับก็แพ้ให้กับอาชักซิโอไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฮอลแลนด์สองนะครับ จ่าฝูงอย่างโวเลนดัมนะครับโอ้โหเมื่อคืนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับบุกไปพ่ายให้กับเดนบอสถึงศูนย์ประตูต่อสาม ในขณะที่ดอเดตนะครับก็เสมอกับเดอะกราฟคัพไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คัมบูพลิกจากตามหลังในครึ่งแรกครับกลับมาเอาชนะเทลสตาร์ไปได้ สองหนึ่ง เดนฮาร์กก็เอาชนะ เอฟ ซี ไฮโวเฟนไป สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอมเมนนะครับโอ้โหเอมเมนนี่ได้เลยนะครับพลิกกลับมาชนะ พี เอส วี เยาวชนไปสี่ประตูต่อสองนะครับ จะเห็นว่าคัมบูเดนฮาร์กเอมเมนนะครับครึ่งแรกเนี่ยถ้าใครอยู่สามทีมนี้ก็เรียกว่าถอนหายใจแล้วนะครับแต่สุดท้าย พอสรุปเก้าสิบนาทีครับกลายเป็นสามทีมนี้จากตามหลังในครึ่งแรกนะครับกลับมาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับเออ ฮอลแลนด์สองครับ ตัวแสบเลย สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับจ่าฝูงอย่างเฟลเคิร์กครับ ก็หลุดแพ้ให้กับลิกวินสตันไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในขณะที่ออสเตรเลียเอลีกเมื่อวานนี้มีคู่เดียวนะครับ เวสเทิร์นซิดนีย์บุกไปเอาชนะบริสเบนโล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ลูกเดียวที่ได้เนี่ยก็มาในนาทีที่ แปด ครับ สูงแรกก็ น่าจะฟรีนะครับ น่าจะฟรี ค่ำคืนวันนี้นะครับ ราคานี้มาเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพกว้างๆ ภาพคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่า ราคามันยังไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าก็ให้ดูเป็น เป็นภาพรวมใหญ่ได้อยู่นะครับ ก็เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่แรกทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ดูว่าจะได้จะได้ฟอร์มเดิมๆกลับมาไหมนะครับ วันนี้เล่นในซิตี้กราวด์รับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลไบรตันนะครับ ราคาออกมาที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อราคาเสมอครับ อยู่ไบรตันได้เต็มอยู่ฟอเรสต์สิบได้แปดนะครับ หลังจากนั้นอีกสี่คู่เตะในเวลาสี่ทุ่มพร้อมกันนะครับ จ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับ จะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ลิเวอร์บุกไปต่อครึ่งควบลูก สาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เป็นต่อเจ้าสัวน้อยฟูแล่มผู้มาเยือนเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับของเดวิดมอยนะครับ วันนี้ได้เล่นในกูดิสันพาร์คนะครับ รับการมาเยือนของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะ ก็วันนี้ทีมของมอยเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นต่อเลสเตอร์ครึ่งควบลูก ดูว่าเอเวอร์ตันจะ ทำผลงานได้เป็นชัยชนะนัดที่สามติดต่อกันไหม ถ้าทำได้นี่มอยส์ มอยส์นี่ยิ่งกว่าเทวดามาโปรดเลยนะ <laughs> ลงมาคุมสามนัดเก็บเก้าแต้มนี้ต้องเป็นอะไรที่ โอ้โห ทีมหนีตายอยาก ได้แบบนี้บ้าง <laughs> นะ อีกคู่หนึ่งนะครับ ม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับ เล่นในปอร์ตแมนโรดรับการมาเยือนของทีมบ๊วยอย่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตัน อิปสวิชเป็นต่อครึ่งลูกวัดใจนะครับอิฟอิปสวิชเนี่ยเป็นทีมที่เล่นดีนะ แล้วก็มักยิงนำได้บ่อยๆแต่สุดท้ายมักจะกลับตาลปัตรกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ไม่ได้สักแต้มเนี่ย คือดูแล้ว บทกันไป ออพอเกมเกมมันมีเก้าสิบนาทีเนี่ย อิปสวิชเนี่ยมันมักมาหมดในช่วงกลางครึ่งหลังช่วงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ต้องโอ้โหไม่รู้จะแก้ทันไหมนะเออไม่รู้จะแก้ทันไหมเพราะว่าตอนนี้มัน มันก็มาไกลแล้วนะเออ คู่ดึกนะครับคู่ดึก สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับแล้วก็บุกไปต่อราคาปอปาเท่านั้นนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะสามทุ่มครึ่งพร้อมกันห้าคู่นะครับ คู่แรกก็ประเดิมด้วยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับเห็นราคาแล้วอึ้งเลย เล่นในบ้านเป็นต่อโฮสไตน์คิวผู้มาเยือนนะครับสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ม้าขาวสตุตการ์ดครับเล่นในบ้านวันนี้เป็นต่อสิงห์หนุ่มบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักหนึ่งลูกนะครับ เสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะบุกไปต่อไฮเดนฮิมครึ่งควบลูก ไฟบวกจะบุกไปต่อโบคุมที่ราคาเสมอ ซังเปาลีเล่นในบ้านเป็นต่อเอาส์บวกปอปานะครับ แล้วก็คู่ดึกหกทุ่มครึ่ง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับจะบุกไปต่อยูเนียนเบอร์ลินที่ปอปานะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีก็มาเต็มครับมาสี่คู่เลยนะครับ สามทุ่มสองคู่นะครับ อูดิเนเซ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวเนเซียครึ่งลูก มอนซาทีมบวยนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวโรนาปอปา คู่หกทุ่มเนี่ยอัตแลนตานะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อกระทิงหินโตริโนลูกควบลูกครึ่ง ตีสองสี่สิบห้านะครับโบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อโคโมครึ่งลูกนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับห้าทุ่มจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ จะบุกไปต่อแบรดลูกควบลูกครึ่ง ตีหนึ่ง เอ เอส โมนาโกเล่นในบ้านเป็นต่อโอแซลูกครึ่ง ตีสามกับห้านาทีนะครับ ลิวเล่นในบ้านเป็นต่อแซงเอเตียนลูกควบลูกครึ่งลิวนี่ก็เพิ่งบดมาเลยครับในบอลยุโรปนะครับ ก็บดมาทั้งสามทีมมาแหละแล้วก็ต่อเยอะด้วยนะวันนี้ดูลีกเอิงแล้วน่ากลัวหน่อย เพราะว่าได้พักกันน้อยอะเนาะ ลาลิก้าสเปนนะครับคู่สองทุ่มนะครับ เกตาเฟ่เล่นในบ้านเป็นต่อเซบีย่าปอปา สี่ทุ่มสิบห้านะครับเรือดำน้ำบียาริวเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวบายาโดลิดทีมบวยสองลูกเลย หกทุ่มครึ่งนะครับ ตามหมีแอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านเป็นต่อมายอร์ก้าหนึ่งลูก แล้วก็ตีสามนะครับจ่าฝูงอย่างราชันชุดขาวเรียวมาดริด จะบุกไปต่อเจ้านกแก้วเอสปันยอนลูกครึ่งนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่ทุ่มครึ่งมีสามคู่นะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะบุกไปต่อทีมบ๊วยอย่างพลีมัธครึ่งลูก บริสตอลซิตี้บุกไปต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดปอปา แตนอารวาสวัตฟอร์ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอริชซิตี้แค่ราคาเสมอนะครับ สี่ทุ่มเนี่ยอีกเจ็ดคู่นะครับ ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงครับวันนี้เล่นในแอนแลนด์โรดนะครับเป็นต่อคาร์ดิฟซิตี้ผู้มาเยือนเนี่ยลูกครึ่ง แล้วก็ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับรองจ่าฝูงครับ บุกไปต่อแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ปอปา เบอร์ลี่นะครับทีมอันดับสามเหมือนกันครับก็จะบุกไปต่อปอร์สมัธครึ่งลูก เจ้านกฮูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อลูตันทาวปอปาลูตันทาวไปถึงอันดับที่ยี่สิบสามแล้วครับผมว่าไม่รอดนะ ทรงไอ้ลูตันนี่มันโอ้โหเตะยังไงก็แพ้ว่ะเฮ้ย งงมากเลยนะครับไม่รู้มัน นักเตะมันใหม่ทั้งสิบเอ็ดตัวหรือเปล่า <laughs> ลูตันทาวนี่ โอ้ถ้าตกไปลีกวันนี้ก็โอ้โหกว่าจะกลับขึ้นมาได้ก็ยากนะ หงขาวสวอนซีซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อช้างกระทืบโลงโคเวนที่ราคาเสมอ มิลวอลครับเล่นในบ้านเป็นต่อทหารเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ปอปา ปิดท้ายด้วย ฮันซิตี้นะครับไอเสือน้อยเล่นในบ้านเป็นต่อช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ครึ่งลูกเลยนะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับเอลิดิวิซี่นะหกทุ่มสี่สิบห้านะครับอูเทรคจะบุกไปต่อสวอลเล่นะครับปอปา ตีสองฮีเลนวีนเล่นในบ้านเป็นต่อฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดครึ่งลูก แล้วก็ตีสามนะครับจ่าฝูงอย่าง พี เอส วี ไอโอเฟน จะบุกไปต่อไนเมเกนลูกควบลูกครึ่งนะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกสี่ทุ่มครึ่งเตะพร้อมกันสองคู่นะครับ ซันตาคาร่าเล่นในบ้านเป็นต่อคาซาเพียปอปา นาซิอองนาวนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาลัวก้าปอปา ตีหนึ่งกิววิเซนเต้เล่นในบ้านเป็นต่อเอสโตริลปอปาโอ้โหสามคู่ปอปาเจ้าบ้านต่อนะครับ แล้วก็ตีสามครึ่งนะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์เล่นในบ้านเป็นต่อ เอ วี เอส ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ลีกาสองเยอรมันเตะหนึ่งทุ่มพร้อมกันสามคู่นะครับ แพะบ้าโคโลนรองจ่าฝูงจะบุกไปต่อไอทรัคเบลชวายครึ่งควบลูกนะครับฟอร์ทูน่าดูเซนดอร์ฟเล่นในบ้านเป็นต่อน้องใหม่อูมครึ่งควบลูก หญิงชลาแฮทับเบลินนะครับจะบุกไปต่อจอห์นเลเกนเบิร์กครึ่งควบลูก ในขณะที่คู่ดึกตีสองครึ่งนะครับราชันสีน้ำเงินชาเก้ศูนย์สี่นะครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อมักเดเบิร์กทีมอันดับสามปอปานะครับ ซีรีบีอิตาลีนะครับเตะสามทุ่มพร้อมกันสี่คู่ รองจากฝูงอย่างซัสซัวโลครับเล่นในบ้านเป็นต่อยูเวสตาเบียครึ่งควบลูก สเปเซียทีมอันดับสามครับจะบุกไปต่อซิดดาเตล่าครึ่งลูก ลาซามซามโดเรียเล่นในบ้านเป็นต่อโคเชนซ่าครึ่งลูก แล้วก็คาตาซาโลครับเล่นในบ้านเป็นต่อเชเชน่านะครับราคาเสมอ ในขณะที่คู่ดึกห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับ โมเดนาเล่นในบ้านเป็นต่อมันโตวาครึ่งลูกนะครับ เซกุนด้าสองสเปนนะครับคู่สองทุ่ม รองจ่าฝูงอย่างเอลเช่จะบุกไปต่อมิลานเดสปอปา สี่ทุ่มสิบห้านะครับสปอร์ติ้งกิคอนเล่นในบ้านเป็นต่อบูโกส ซี เอฟ ครึ่งลูก หกทุ่มครึ่งอัลเมเรียนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวโอเบโดครึ่งลูก แล้วก็คู่ดึกตีสามนะครับ จ่าฝูงอย่างลาซิ่งซันตาแดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมาลาก้าครึ่งควบลูกนะครับ <coughs> ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับสองทุ่มเตะสองคู่นะครับ จ่าฝูงอย่างลอริยองจะบุกไปต่อเลสตาครึ่งลูก ทรัวเล่นในบ้านเป็นต่อกองปอปา คู่ดึกตีสองนะครับ ปารีส เอฟ ซี จะบุกไปต่อแกงก้องนะครับปอปา ฮอลแลนด์สอง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ รองจ่าฝูงเอ็กเซลซิเออร์เล่นในบ้านเป็นต่อวิเทสลูกควบลูกครึ่ง หกทุ่มสี่สิบห้านะครับโลดาเจซีจะบุกไปต่อมาสทิตราคาเสมอ นี่กับบอลยุโรปนะครับราคาทั้งหมดนะครับทีนี้ รอบบ่ายนะจริงๆเตะไปแล้วคู่หนึ่งนะครับในออสเตรเลียเอลีกเตะ สิบเอ็ดโมงนะครับคู่ จ่าฝูงโอ๊กแลนด์ เอฟ ซี ครับเล่นในบ้านเป็นต่อแมกอาเธอร์ครึ่งควบลูกนะครับ บ่ายโมงซิดนีย์ เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่ออดิเลเดยูไนเต็ดปอปา บ่ายสามสามสิบห้านะครับ เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อนิวคาสเซิลเจ็ตปอปา แล้วก็ห้าโมงสี่สิบห้านะครับเมลเบิร์นวิกตอรี่ จะบุกไปต่อเพิร์ธกอรี่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ในขณะที่ฟุตบอลไทยนะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกทีหนึ่งเนี่ย หกโมงครึ่งเตะพร้อมกันสองคู่นะครับ ราชบุรี เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อลำพูนวอริเออร์ครึ่งลูก บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับจะบุกไปต่อหนองบัวพิษ เอฟ ซี นะครับครึ่งลูก ในขณะที่คู่หนึ่งทุ่มนะ ระยอง เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่ออุทัยธานี เอฟ ซี ราคาเสมอ ไทยแชมเปี้ยนชิพ ทีสองนะครับเตะหนึ่งทุ่ม ชัยนาทฮอนบินนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดปอปานะครับโอ้โหนี่คือทั้งหลายทั้งมวลในวันนี้นะครับบทสรุปผลเมื่อคืนนี้รวมถึงราคาต่อรองล่าสุดก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องเนาะส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนกันนะครับ ต้องการช่วยเหลือกันก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ สามารถแอดไลน์มาสมัครได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้อมูลต่างๆที่จะทยอยลงนะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ